สวัสดีค่ะ ครอบครัวตัวเจ ไทย เกาหลี Dinner routine with my family in จันทบุรี อาหารเย็นกับครอบครัวที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้จุ๋มกับครอบครัวจะทำกุ้งเผาและหมูกระทะกินกันค่ะ พูดถึงเรื่องหมูกระทะ แทบทุกเทศกาลหรือวันสำคัญ หรือจะไม่ใช่วันสำคัญ หรือจะไม่ใช่วันเทศกาล เราจะกินกันแทบทุกบ้านเลยว่าไหมคะ หมูกระทะไม่ใช่แค่รสชาติอร่อยอย่างเดียวนะคะ แต่มันจะอร่อยยิ่งขึ้นก็ตรงที่กินกับน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ ร้านหมูกระทะร้านไหนที่มีน้ำจิ้มอร่อยแล้วก็แซ่บคือร้านนั้นมีชัยไปมากกว่าครึ่งแล้วค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่ทานคู่กับหมูกระทะขาดไม่ได้เลยก็คือกุ้งเผาช่วงเย็นจุ๋มได้ไปเดินตลาดสดมาค่ะ พอดีได้ไปเจอกุ้งแม่น้ำหัวมัน กุ้งแม่น้ำที่เราซื้อมาตรงหัวมันจะมีมันกุ้งและตรงท้องจะมีไข่กุ้งด้วยค่ะ และเอามาย่างกับไฟอ่อนค่อนไปทางกลาง จิ้มกับน้ำจิ้มพริกเกลืออร่อยแบบลงตัวมากๆเลยค่ะ สำหรับหมูกระทะที่เราจะกินในวันนี้เป็นร้านเจ้าประจำที่จะสั่งกินทุกครั้งเวลาได้กลับบ้านค่ะ ในชุดหมูกระทะที่เราสั่งมาจะมีหมูชิ้น หมูสามชั้น เนื้อไก่ แมงกะพรุน เนื้อปลา กุ้ง จริงๆแล้วในชุดเนี่ยเขามีตับให้ด้วยนะคะ แต่พวกเราไม่ชอบกินก็เลยบอกที่ร้านว่าไม่เอาตับค่ะ ลืมบอกไปเลยค่ะ ในชุดหมูกระทะมีหมึกกรอบให้เราด้วยนะคะ เอาไปต้มกับน้ำซุปร้อนๆ และเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มหมูกระทะอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ฟินสุดๆ
ที่ร้าน
หมูกระทะเขาจะมีชุดผักแถมมาให้ด้วยนะคะ เป็นชุดผักที่ทานกัน4คนได้พอดีเลยค่ะ แม่ของจุ๋มชอบทานหมูเด้งกับหมูกระทะมากๆเลยค่ะ เวลากินหมูกระทะทีไรจะต้องมีหมูเด้งเสมอ หลังจากที่เรากินไปสักพัก รู้สึกว่าไฟมันไม่แรง เหมือนไฟมันไม่ติด หม้อมันไม่เดือด ก็เลยเปลี่ยนเตากันค่ะ เอาเตาใหญ่ที่มีอยู่ในบ้านมาแทนนะคะ หลังจากเปลี่ยนเตาเท่านั้นแหละค่ะ คือไฟแรงมาก แรงชนิดที่แบบว่ากินหมูไม่ทันเลยค่ะ ที่นั่งกินหมูกระทะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นยืนกินหมูกระทะแล้วค่ะ เตาสูงไม่ไหว ไฟร้อนมาก เมนูหมูกระทะเป็นเมนูที่กินไปย่างไป มีทั้งความสุข มีทั้งสนุก แถมยังหน้ามันและหัวเหม็นด้วยค่ะ แต่จะว่าไปถึงจะหน้ามันและหัวเหม็น แต่เราก็ได้ความฟินและแฮปปี้มากๆเลยค่ะ และทุกคนล่ะคะ เย็นนี้ได้อะไรกินกันบ้างคะ ถ้านึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงหมูกระทะนะคะ จุ๋มขอขอบคุณที่ชมคลิปของพวกเราจนจบ และฝากกดติดตามครอบครัวของพวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ